โอเค วันนี้มาบีบสกุชชี่ตามอีโมจิกันค่ะทุกคน ขออนุญาตเอาสกุชชี่มาวางไว้บนโต๊ะก่อนนะ นี่เลยค่ะ ประมาณนี้ โอเคค่ะ อย่างแรกเป็นเลนะคะ ต่อไปนะคะเป็นน้ำแข็งนะคะ ต่อไปนะคะเป็นนมนะคะ ต่อไปเนี่ย หน้ายิ้มค่ะ อันนี้เราขอเองนะ โอเคค่ะ ต่อไปก็จะเป็นแป๊บนึงนะกล้องมัว โอเคค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นน้องแมวค่ะ มันพังแล้วนะคะ โอเคค่ะ อันต่อไปเป็นไอติมนะคะ ต่อไปนะคะลาบูบู นี่เลยค่ะกล่องสุ่มลาบูบู นี่นะคะ น้องตลกมากเลยทุกคน โอเคค่ะทุกคน บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะ